หอยยักษ์ทวินาวา Giant Clam หรือที่รู้จักกันในชื่อหอยมือเสือเป็นหอยขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในแนวปะการังในเขตน้ำตื้นของมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกหอยยักษ์ทวินาวามีความสำคัญทั้งทางด้านระบบนิเวศและเศรษฐกิจเนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศแนวปะการังและยังถูกนำมาใช้เป็นอาหารและเครื่องประดับ หอยยักษ์ทวินาวามีถิ่นกำเนิดในเขตน้ำตื้นของมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก พบได้ตั้งแต่ชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกาไปจนถึงหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกหอยชนิดนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการถูกใช้โดยชุมชนชายฝั่งเป็นแหล่งอาหารและวัสดุสำหรับเครื่องประดับ หอยยักษ์ทวินาวาอาศัยอยู่ในแนวปะการังและพื้นที่น้ำตื้นที่มีแสงสว่างเพียงพอสำหรับสาหร่ายซูแซนเทลลี่ ซูออกเซนเตลี ที่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อของหอยสาหร่ายเหล่านี้มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของหอยเนื่องจากพวกมันผลิตพลังงานผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงและแบ่งปันพลังงานบางส่วนให้กับหอย หอยยักษ์ทวินาวาเป็นสัตว์กินพืชและกินสัตว์ขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในน้ำ แพลงก์ตอน นอกจากนี้หอยยังได้รับพลังงานจากสาหร่ายซูแซนเทลลี่ที่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อของมันสาหร่ายเหล่านี้ผลิตพลังงานผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงและแบ่งปันพลังงานบางส่วนให้กับหอย หอยยักษ์ทวินาวามีความสำคัญต่อระบบนิเวศแนวปะการังเนื่องจากช่วยในการกรองน้ำและเป็นแหล่งอาหารสำหรับสัตว์อื่นๆ นอกจากนี้หอยยังถูกนำมาใช้เป็นอาหารและเครื่องประดับโดยชุมชนชายฝั่ง ขอบคุณสำหรับการรับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พบกันวิดีโอหน้า